เรื่องความฮักเนาะสาวพรไปฮอดไสแล้วเนาะตอนนี้
ความฮักมาอีกแล้วเนาะ
<laughs> อันนี้หนุ่มไทยเด้พี่น้องเอ้ยเนาะฝากมาถามอีกแล้วจังไดเนาะว่าสาวพรเรื่องความฮักบัดนี้
โดย โดย
โดยแม่น
ก็ จักสิตอบจั่งใดเนาะก็
คือเก่าบ่หรือว่าจังได <laughs>
สำหรับเรานี่มันก็ยังอยู่หม้องเก่าหั้นนะ ยังอยู่บ่อนเก่า เพราะว่าเวียกการคือเว้าหั้นแหละ คือยังคือเก่า เราเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ยังบ่แล้ว ก็ยังบ่มีเวลาตอบ FC คือเก่าหั้นล่ะ
โดย
เพราะว่าจักสิว่าจั่งใดเนาะ สิว่าจริงจังก็บ่ว่าจริงจังเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็ไถ่ถามแต่ละมื้อก็ดำนาแล้วไปจั่งซั้นจั่งซี้หั้นนะเพิ่นบ่ได้ว่า
อ๋อ โดย
สิมาสร้างมาเฮ็ดอิหยัง
กราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคน เป็นพี่น้องฝั่งลาวพี่น้องฝั่งไทยพี่น้องต่างประเทศเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวภามีอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อมื้อนี้เนาะพี่น้องทางบ่าวภามีก็เข้ามาหาสาวพรพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม่ฮ้างลูกสองหั้นแหละเนาะ โดยซึ่งว่ามื้อก่อนทางบ่าวภามีก็ได้ซื้อรถมอเตอร์ไซค์ให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สิเข้ามาหาเพิ่นอีกก่อนพี่น้องเอ้ยว่าเป็นแนวใด เพิ่นขับสะดวกสบายบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ มามื้อนี้ก็ข้าวเพิ่นก็เขียวงามพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ซึ่งว่าเฮาบ่ได้มาก็หลายมื้อแล้วเนาะพี่น้อง เพิ่นก็น่าจะแล้วแล้วแหละพี่น้องเอ้ย ดำไร่ดำนาเนาะ เมื่อมื้อนี้ก็บ่าวภามีก็สิเข้ามาหลิ้นนำเพิ่นตามคำ FC เพิ่นแนะนำมา เพิ่นว่าเป็นขวัญใจ FC แหละพี่น้องเนาะ สาวลาวคนขยันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปะ เดี๋ยวเฮาก็เข้าไปหาสาวพรพร้อมๆกันเลย บ่ฮู้ว่าเฮาจะพ้อสาวพรหรือบ่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ป้า เพิ่นหลกกล้านี่งามอีหลีพี่น้องเอ้ย อยู่อยู่บ่สาวพรเนาะ <laughs> สบายดีตู้
สบายดี
โดย สาวพรอยู่อยู่บ่
อยู่ อยู่
อ๋อ โดย สบายดีละ ได้จักมัดแล้ว โดย น้องหล่าขนมมา
ขอบใจ
โดย มาเอาน้องหล่า ได้ผู้จักมัดแล้วน้อง
ใจ แม่ท่านได้มันให้ ขอบใจ
โดย เอาตู้อะ
เล็กก็เกิด
<laughs> โดย
ใจ ขอบใจ
เอาไปให้เพิ่นแน่ ผู้เพิ่นอันนั้นเนาะ <laughs> เพิ่นอยู่ในบ่สาวพร
เออ
โอ้ โดย โดย เดี๋ยวเข้าไปหาเพิ่นก่อน ว้า พี่น้องเอ้ย เพิ่นหลกกล้าเนาะ พ้ออยู่บ่สาวพรมื้อนี้ คือว่ามาก็บ่ได้นัดบ่ได้หมายเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง มาตามคำ FC เพิ่นพี่น้องเอ้ย หนุ่มไทยเนาะ เพิ่นว่าไปหลิ้นนำสาวพรหน่อยเด้อ เพิ่นว่า คนงามพี่น้องเอ้ย ไผก็อยากเบิ่งเนาะ <laughs> โดย พ้อหรือบ่พี่น้องเอ้ย มาลุ้นกัน ໜ້າຈະພໍ້ຢູ່ ເພາະວ່າເຮົາເຫັນລູກເພິ່ນເນາະພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີລະ ແມ່ຢູ່ຢູ່ບໍ່? ໂອ້ ຢູ່ຢູ່ ອ່ະ ໂດຍ ກິນເຂົ້າກັບຫຍັງເນາະສາວພອນນີ້? ຂໍຂຶ້ນຖຽງແດ່ເດີສາວພອນເດີ. ໂດຍ ເຖຽງສາວພອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ທີ່ເພິ່ນນອນແຕ່ລະມື້ເນາະ. ຖຽງຫຼືວ່າເຮືອນກໍວ່າໄດ້ ເພາະວ່າເພິ່ນນອນຢູ່ພີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນາກໍຄືເຮືອນແຫຼະບ້ານເຮົາພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ສະບາຍດີເດີ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ. ກິນເຂົ້າກັບຫຍັງ สาวพร?
กินข้าวมา ซุปหน่อไม้
ໂອ້ ນ້ອງລະ ຂະໜົມໄປ ແບ່ງນ້ອງ ກິນເດີ.
ขอบใจก่อนลูก เดี๋ยวมื้อไป
ອ້າວ ເປັນຫຍັງຄືທາເຂົ້າສານຫະ?
เป็นมื้อจังหวะที่ได้ไปซื้อยามาให้เพิ่นกินเดี๋ยวยังบ่ทันเซาเลย
ໂອ້
เป็นตุ่มคือเก่าแหละคือเพิ่นเคยเป็นอันเฮาเว้าหั่นแหละ
ໂດຍ ໂດຍ
แต่เมื่อคืนนี่นะยาเบิดนะบัดอยู่หน้าบ่ได้เข้าบ้านได้ดนเลยเด้ เข้าตั้งแต่มื้อนั้นก็ลืมว่ายาหมด แต่เมื่อคืนนี่นั่น ย่ำข้าวสารคนทั่วเบิดเที่ยงนั่นก็ได้
ຖຽງ ນາເພິ່ນເຮົາ ກໍບໍ່ເຄີຍອັນຂຶ້ນມາຈັກເທື່ອເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
<laughs> บ่จักได้เฮ็ด ขึ้นมาก็เสียงห่างมากินข้าวนำกันเด้อ
อ๋อ ໂດຍໂດຍ <laughs> ເພິ່ນແຊບ ບໍ່ໄດ້ສາດບໍ່ເອື້ອຍ ຝົນຕົກກາງຄືນນີ້?
สาดนั่นแหละ บ่ว่าแล้วก็ฝนตกนั่นหุ่มอยู่แต่หม่องกลางอันนี้แหละก็จังว่าทางนั้นก็สาดทางนี้ก็สาดทางนี้ยังว่าอันมีผ้าตังปกในอันนึง
โดย
ทางหน้านี่ก็เอาสาด ขังไว้เอาเสื้อขังไว้ทางนี้แหละพอมันมาทางนี้แหละเบิดเลยทางนี้
ຄືເຂົ້າເມືອບ້ານເນາະ ເຊົ້ານີ້ເນາະສາວພອນ ເນາະ ເມືອ ຊື້ຢາ ໃຫ້ລູກ ວ່າ.
แม่น กลับมาบ้านออกไปซื้อยาอยู่พุ่นแหละอยู่บ่อนคลินิกบ่อนเขาเคยต่อยาให้ลูกเขาแหละ
ໂອ້ ເຊໂນບໍ່ ຂີ່ລົດ ມໍເຕີໄຊໄປບໍ່?
แม่น แม่น
ໄດ້ຂັບສະບາຍຢູ່ບໍ່?
โดยก็สบายอยู่ก็ไคกว่าเก่าเนาะแต่เก่าต้องยืมหมู่อัน
ໂດຍ ແມ່ນແມ່ນ
เพื่อสิหมู่สิให้หั้นนะอันนี้อยากไปยามใดก็ได้หั้นนะ
ໂດຍ นั่งลูกละ โดย
อย่าดื้อได้อายให้ได้
ໄປກັບໃຜຜູ້ດຽວບໍ່?
แม่น
ອໍ
ได้ผู้เดียวแหละ
ຫາກະມາໄດ້ ສະແດງວ່າຍັງບໍ່ທັນກິນເຂົ້າຊ້ຳເພິ່ນກະພີ່ ນ້ອງເອີຍ.
หาก็มาจากว่ากินบ่ทันได้กินข้าวเช้านี่ก็กินข้าวแล้วก็ไปเลยเนาะ มาเด้อกินข้าวเด้อ
<laughs> เพิ่นเอิ้น FC พี่น้องเอ้ย
เด้อ
มากินข้าวกับเพิ่นเด้อเนาะ กินกับขั่วหน่อไม้
มากินข้าวเด้อ กินข้าวเที่ยงเนาะเที่ยงนี่ก็ บ่แม่นบ่าย 2แล้วบ่
แม่น
เพราะว่าเราก็ไปฟ้าวมาอยู่ว่าฟ้าวอยู่หั่น
อ๋อ
คือช้าแหละเพราะว่าเนาะเพื่อเราย่างไปย่างมาหั้นนะ
แม่นแม่น
ย่างฮอดบ้านก็ครึ่งชั่วโมงแหละ ก็สิขี่รถมาก็บ่กล้าขี่ปานใดมันขี้ตมแน่
แม่นก็
เราบัดขับรถยังบ่แข็งปานใดหั้นนะ
จอดไว้เฮือนเนาะ
แม่น
น้ำมันมื้อนั้นก็ใส่เต็มถังยังอยู่แล้วเนาะเอื้อยเนาะ
แม่นไปมื้อนี้ก็เห็นเพิ่นบกแน่ก็เลยเติมใส่อีก 30,000
โดย เพราะว่ายังใหม่อยู่
เติมเพื่อไว้หั้นแหละ
เข้ามาบัดท่อจุดเจือเนาะ
กำลังมาฮอดก็จังว่า <laughs>
<laughs> ไร่นาได้ซะเอื้อยสิแล้วล่ะบ่
แม่นอันนี้น่ะใกล้สิแล้วแล้วก็ยังเหลือ4-5ไร่คือที่เจ้าเห็นนั่นแหละ
โอ
แล้วก็สิได้ล้งไปดำซอยแม่ใหญ่อยู่นาใต้พุ่นแหละบัดนี้นะ
สิบ่ได้เห็นอยู่นานั่นแหละพี่น้องเอ้ย
โดย
เพิ่นสิไปนาใต้พู้นบัดนี้
ไปนาใต้พุ่นแหละบัดนี้คันไปหาก็หาอยู่นาใต้พุ่นเด้อ
โดย
เพราะว่าเพิ่นมาซอยเฮาสิได้แล้วก็เฮาก็อยากซอยเพิ่นหั้นนะ
แม่นแม่น
เราบ่เฮ็ดนำกันก็คือเฮ็ดเนาะแต่กี้ว่าเฮ็ดทงเดียวนี่บัดทางพ่อเฮาบัดเฮ็ดบ่ได้สิหั้นเด้
โดย
ขับรถขับหยังบ่ได้แล้วก็เลยจำเป็นได้ไปเฮ็ดนำกันคือเก่าบัดนี้หั้นนะ
อันไปกวดเพิ่นว่าแนวใดประตูเพิ่น
พ่อเฮาบ่
โดย
อันเพิ่นไปเอ็กโกมื้อนั้นน่ะ เพิ่นว่ายาตัวเก่าน่ะมันอยากอ่อนแล้วเพิ่นเพิ่มยาให้อีกหั้นเด้ เพิ่มยาตัวใหม่ให้อีกก็ได้เติมเงินอีก แพงกว่าเก่าอีก <laughs> จักมีอิหยังหลายอย่างนี่แหละเพิ่นก็ว่า ตับนี่ก็จังเกิดงอกบ่หรืออิหยังนี่แหละเพิ่นเอ็กโกออกมาหั้นนะ
อ๋อ
แล้วก็นำบ่าเพิ่นนี่ก็กระดูกโป่งเพิ่นว่าซั่นซะแบบเฮาเฮ็ดเวียกหลายแบบ คนมีอายุไปแล้วก็เนาะก็คือแขวโป่งแขวหยังแหละแต่ว่ากระดูกในนี่นะโป่งเพิ่นว่า
โดย
หมอเพิ่นว่าหั้นนะ
โดยโดย
แล้วก็มีความดันขึ้นว่าซะ จักหลายอย่างอยู่เพิ่นสั่งเพิ่นใบแพทย์เพิ่นออกมาน่ะ
หลายอย่างเนาะ โดย ไปต่อยาให้พ่อนำเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
แม่น มื้อนั้นก็ไปต่อยาให้พ่อมื้อนี้ก็ไป <laughs> ต่อยาให้ลูกอีกก็จังว่า
โดยผู้นั้นไข้บ่ซะเอื้อยหรือว่าแนวใด
บ่เพิ่นนอนเว้นน่ะลูกแม่ใหญ่
อ๋อ
เพิ่นมาเพิ่นแล้วทงนั้นแหละเพิ่นมาดำซอย
โดย
มาดำซอยตัวนี้แล้วแล้วลงไปหน้าใต้นำกันบัดนี้นะเพิ่นว่า
โดยโดย
สิได้แล้วไวแน่เพิ่นว่าซั่นนะ
แม่นแหละ
สองเทื่อเด้เพิ่นมาซอยนี่
ต่างคนก็ต่างช่วยกันเนาะ
แม่น
โดยแต่ลำพรขึ้นมาเด้อ <laughs>
ระวังเด้อบันไดก็บ่ค่อยดีปานใด
กินข้าวก็งามได้พี่น้องเนาะกันคนงาม
งามบ่
<laughs>
เบิ่งติบข้าวผู้สาวนี่ติ้
โอ
ติบข้าวห้าง
กระโตกเพิ่นเนาะพี่น้อง
แม่น
<laughs> ตีนมันไปทางใดสะพร
กระโตกกระตีน เหี่ยบ่แล้วจังว่าฮักเพบ่แล้วเหลือแต่อันนี้มันพอได้วางถ้วยใส่
โดย
มันแล้วก็อยากฮักแล้วเนาะ จักสิลงมือใดละซานก็ได้นั่นเด้ข้าวจนคุน้ำปาก มาแต่เว้า
กินข้าวบ่
โดยสบายดี
สบายดี
<laughs> สบายดีมากินข้าวนำกันมา
โดยสบายดีสาวลำพรโดย
โอ้ยสบายดีบ่าวพามีเด้อ
มานั่งเผาคนงามกินข้าว
มานั่งเบิ่งคนงานเก่าชวนกินนำกันก็บ่กินเนาะ
แม่น เบิ่งคนงามได้เบิ่งแล้วก็อิ่มแล้วแม่นแม่น
เบิ่งก็มีแฮงแล้ว
มีแฮงบ่
กินข้าวกับหยัง
<laughs>
กินข้าวกับซุปหน่อไม้ ซุปหน่อไม้เนาะบ้านเอิ้นเนาะ
โดยของโปรดเลยซุปหน่อไม้
ขัว
แม่นขั่วหน่อไม้นั่นแหละ
เลย
แม่ตู้เพิ่นขั่วไว้ท่า
ส่วนมากน่ะคือเฮาดำนาก็มีแต่กินแบบนี้เด้
แม่น
อาหารหลัก ขึ้น
อาหารหลักก็
มากินกับหน่อไม้
มาแล้วก็
คือแกงหน่อไม้
ส่วนหลายนี่จะขั่
ต้มหน่อไม้
วหน่อไม้ ใส่น้ำตาลแล้วก็ข้าวคั่ว
มื้อเช้านี้ก็ต้มหน่อไม้แล้วก็แจ่วบักพริก
อ๋อมื้อเช้าก็แกงมื้อแลงก็ต้มคือเพิ่นว่าอีหลีเนาะ
แม่น
<laughs>
แล้วก็ออกไปกินนี่ก็ซื้อปลามาตัวหนึงว่าสิว่าให้เพิ่นกินแซ่บๆในมื้อแลงว่าชวนกันต้มปลากินในมื้อแลงว่า
ออกไปไสหา
เฮาไปต่อยาให้ลูกเฮาเด้
โอ
เมื่อคืนนี่ยาหมด้แล้วก็เหมือนขึ้นคือเฮาเว้าน่ะเป็นตุ่มไปเลยน่ะ มีแต่ข้าวสารเต็มกระโตอยู่แม่น
ผู้ใหญ่หาบ่ ผู้ใหญ่บ่
เห็นบ่น้ำตามันยัง
โดย
<laughs> คืนนี่ตาโตบมื้นก็บ่ได้เลยได้แขนก็
เออ เคยเป็นบ่
แม่นมันเป็นแต่น้อยมาแล้วมันบ่ได้ทันเซาเลยหั่นเด้ มันต้องได้กินยาตลอด
โดยโดย ตะกี้สิเห็นบักหลาเพิ่นไปเลี้ยงงัวเนาะแต่ละมื้อ
ก็คือออกแบบภูมิแพ้บ่แม่นบ่
มื้อนี้ไปแล้ว
อ๋อ
ออกแบบภูมิแพ้บ่
บัดนี้แหละหายใจผืดใจตันแล้วก็ลุงให้มาบัดนี้ค่ะ
โอ
โดยโดย
ลุงเอามาก่อนซะแล้วให้บักอ้ายน่ะอยู่ให้ผู้หลานเฮาน่ะผู้ใหญ่น่ะอยู่
้
เดี๋ยวเพิ่นน่ะลงมากินยาก่อนพอดีแม่มาพอดีก็จังว่า
โดย
อืม บ่ได้ไปเลี้ยงงัวแล้วเนาะหำเนาะ
โดยให้เพิ่นเซาก่อนมื้ออื่นก่อนจังไป
นั่นแหละเช้าจั่งไปน้องเอ้ย
แม่นแหละ
ให้กินยาน่ะก็คำกินแล้วก็บ่เกินอันชั่วโมง 2 ชั่วโมงก็ลดแล้วดอก
ลูกชายหล่าบ่กินข้าวนำแม่บ่ลูกชายหล่า เอาขนมลูก
<laughs>
ไปลักเล่นโทรศัพท์อ้ายเด้
ดึงไงเด้บัดนี้
เอาขนมแน่ลูก
มาเอาขนมไว้ลูกเอ้ยเอาขนมให้เอาไว้ เอาไว้ มาเอาไว้บักอ้ายมาเอาไว้ลูก
เฮากินแล้วเออให้อ้าย
เฮากินแล้ว ขอบใจก่อนลูก
โอ้ยเอาขนมให้อ้าย
ยกมือก่อน
ขอบใจ
โดย้
โอ ย
มันได้ตาเพิ่นยังตูบอยู่ค่ะ
อ๋อคันบ่ล่ะ
อืม
คันแล้วคืนนี้นั่นเกายิกเกาหยัก
แพ้เนาะ
เฮาก็หย่ำเขาบ่จักแนวเฮ็ดเนาะหย่ำข้าวสารพุยเด้ยังทั่วเบิดเถียงนั่นก็ได้
โดย
คือยาเรากินประจำนี่บ่มีบ่
มีแต่เม็ดข้าวสาร เมื่อคืนนี่
แบบเป็นแก้แพ้นะ
แม่นมื้อนั้นน่ะเมื่อเฮือนแล้วเฮา ว่าลืมอยู่เฮือนน่ะเมื่อหาอยู่เฮือนก็บ่เห็น
<laughs> โอ
เฮาจังว่าออกไปนอกเลยนะ
้โดยโดย
ปกติหันกินประจำบ่
แม่น
กินทุกมื้อบ่
ก็บ่กับทุกมื้อ
มียาหยังแหน่ที่เพิ่นกินทุกมื้อนะ
กินทุกมื้อน่ะสิมียาแก้แพ้นั่นน่ะค่ะที่เป็นน้ำนั่นเด้
โดยโดย
ยาเพิ่นว่า
เรากินยานำบ่
แม่น
อืม
สิมียาน้ำแล้วก็ยาเม็ดเพิ่นเอาให้ถ้าว่าอาการขึ้นแรงไปหาเพิ่นน่ะเพิ่นสิจัดเป็นชุดนั่นเด้ให้เป็นซุ่มบ่หรือจั่งใดนี่แหละ
โดย
แม่นแล้วก็มียาทาพร้อม
โดย ก็คือผู้อ้ายนี่บ่ที่ว่าอันเลือดจางนะ
แม่น
อืม
ทางเลือดจางนำเนาะ
แม่นแต่ว่าอันกิน
หลายแนวอหลีซะเนาะ
คุมื้อนะกินยาแก้แพ้
เป็นหลายแนวอหลีซะนั่น
เป็นหลายแนวคันมันขึ้นแรงก็หายใจผืดคือเราเว้านั่นแหละ
โดย อันเป็นช่วงยามใดที่แบบว่ามักกันขึ้นนะ
มันบ่ได้ว่าหาช่วงได้แบบมันอยากขึ้นมันก็ขึ้นโลดเดะ
บ่ได้เป็นนำอากาศบ่
โอ้โดยโดย
แม่นลางเทื่อยามหนาวก็ขึ้นยามร้อนก็ขึ้นนะสิว่า
ต้องกินยาประจำเด็กน้อยเนาะต้องกินยาประจำ
แม่น แม่นคันมันขึ้นแรงน่ะสิเป็นชุด
10 ปีบ่ 10ปีบ่บักหลานี่
แม่น10ปีน่ะ
อ๋อ 10 ปี
ตอนนี้อายุ
9
กินยา
10
ปีสิ
ประจำ
ปี
10เดือนนี้บ่หรือเดือนหน้าแหละ
โดยหล่ากินไหมขนมหั่นน้องน้อย
วันเกิดเพิ่นน่ะ
เราเริ่มกินยามานี่โดนแล้วบ่
มาแม่ลูกกิน
<laughs> ลูกแม่ตู้
บ่สะพอน
ว่าจั่งใดก็
เราเริ่มกินยามานี่โดนแล้วบ่
โอ้โดนเลยได้2-3ปีแล้วบ่จัก
โอ
อื้ ม
เพราะว่าแต่ยังน้อยน่ะเป็นแต่ว่ามันมีระยะแบบเป็นแน่บ่เป็นแน่เด้เฮาก็หากินชั่วคราวตามเทื่อแต่ว่าเดี๋ยวนี้น่ะแฮ่งใหญ่มาบัดแฮ่งเป็นอยากคุมื้อว่าซั่นซะ
โดย โดย
กินคุมื้อว่านั้นนะ อันนี้ก็ยาเบิด2-3 มื้อ
คันที่อันใหญ่ขึ้นแล้วอันโรคภูมิแพ้สิหายไปเนาะสิเซาไป
สิเซาแม่นอันนี้บัดบ่เซามันแฮ่งหนักหนาอีกค่ะจังว่า
โดย
อื
มันมียาบำรุงเลือดยาอิหยังเขาให้
คือบางคนแบบเป็นนำอากาศสมมุติว่าอากาศร้อนเป็นเนาะบางคนเนาะภูมิแพ้
แม่น
แม่นๆ
หั้นนะ
แม่น
บางคนก็อากาศเย็นเป็นจั่งซี้นะ
แล้วก็พิษแบบกินปลาแดกกินหยังเนาะ
อืมแม่นๆเลาก็คลำอาหารอยู่บ่
แพ้อาหารแบบนี้
บ่หมอเพิ่นว่าบ่ได้ให้คลำเด้แบบว่าแบบขาดวิตามินนะว่าแล้วก็เพิ่นเว้าแม่น
อืมโดยเพราะว่าเลือดจางแม่นๆว่าอยากแนะนำจั่งซี้อยู่
แม่น
เพราะว่าเลือดจางนี่เขาเจ้าบ่ให้คลำหั้นนะ
แม่นให้กินครบ5 หมู่ซะบ่เพิ่นเว้า
อืม แม่น แม่นปิ้งตับปิ้งหยังก็ต้องได้กิน
แม่นก็ซื้อยาบำรุงอิหยังให้ก็กินอยู่แบบ
โดย
กินแบบพวกตั๊กกะตอกตั๊กแตนนี่มันก็กินบ่ค่อยได้เดะเพราะว่า
โอ๊ยบ่ๆๆ
แม่นเราก็
แพ้ได้
ตั๊กแตนเฮ็ดให้แพ้โดยแม่น
ซื้อไข่ซื้ออิหยัง
แม่นๆ
โดยเฉพาะตั๊กแตนเขียวน่ะโอ๊ยเขาเจ้าแฮ่งห้ามคนบ่เป็นภูมิแพ้ก็ยังห้ามตั๊กแตนเขียวน่ะเฮ็ดให้คนมักแพ้
มาให้กินจั่งซี้นะ แม่นแม่น อืม
อืม โดย
อ่ะอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย
เอ้าอิ่มแล้วบ่บัดนี้
อิ่มแล้วพอแล้วบ่เด้อบัดนี้
โดย
ขออนุญาตเก็บผ้าโตกก่อนเด้อ
คนงามเพิ่นกินบ่หลายพี่
สิให้เบิ่ง
โดย
น้องเอ้ย
ผ้าโตก
เพิ่น
เป็นตาอยากอายเพิ่นเนาะ
ตีนบ่อยู่แล้วก็โตกะเนาะ
ตีนหายแล้ว
คนงามกินบ่หลายเพิ่นว่า
แม่นเพิ่นย้านอ้วน
ปกติก็กินหลายอยู่แหละ มันเมื่อยเนาะเราไปขี่รถขี่ลาง
โดย
โดย
มาเนาะ
อืม
ก็เมื่อยแล้วก็
มื้อนี้ก็ออกฮอดเซโนพู้นบ่ไปซื้อยาน่ะ
แม่น
อืม
ร้านยาก็บ่ได้ฮอดซิโนดอกแต่ว่า ไปซื้อปลามากินแซ่บๆเบิ่งหน้าจักบาท
โอ
โดย
ก็เลยไป้ซื้อปลานิลมา
โดย
ให้น้องเขยเพิ่นต้มมื้อแลงค่ะว่า
โดย โดย
โดย
โดยก็คือมี FC เนาะสะพรเนาะเพิ่นถามเข้ามาเพิ่นว่าอันสาวเต็มกับสาวพรนี่เป็นพี่น้องกันบ่เพิ่นว่าหรือจั่งใด้เนาะ
โดย โอ เพิ่นว่าอยากหน้าคล้ายกันบ่
แม่นหน้าคล้ายกัน
โดยแม่น
โดย อันนี้ก็บ่แม่นพี่น้องนะ โดยเป็นหมู่เพื่อนแบบรู้จักหมู่บ้านเดียวกันซื่อๆหั้นใด
อ๋อ
อ๋อ
โดยโดย
แม่น
โดย
ก็หลายคนอยู่ FC เพิ่นถามเข้ามาว่าสาวเต็มกับสาวพรนี่เป็นพี่น้องกันบ่ญาติกันบ่ว่าซั่นนะ
โดย
โดย
ก็คือบ่แม่นพี่น้องกันเลย แม่นคนบ้านเดียวกันซื่อๆ
โดย ถ้าว่ามานั่
แต่หน้าคล้ายกัน
งใกล้กันนี่ถือว่าแฝดเลยเด้พี่น้องเอ้ย
โดย
คือแฮง
แม่น
<laughs> คือบ่
FC เพิ่นก็หลาย
คือ
คือต้องตีคิ้วหลายบ่
บ่
หุ่นอิหยังก็ส่ำกันเลย
แม่น
แต่เพิ่นสิสูงกว่าเนาะใหญ่กว่าเราหั้นนะเพราะว่า
โดยอายุเพิ่น
เพิ่นยังหนุ่มยังน้อยกว่าหั้นเดะ
เอาอายุเพิ่นน้อยกว่าเจ้าบ่
แม่นเพิ่น
อ๋อ
26ปีบ่หรือว่าจั่งซี้แหละ
โดย
โอ้สาวเต็ม26บ่
เจ้าได้ซะบ่ได้ยังน้อยบ่
แม่น ข้อยน้อยก็น้อยรุ่นสองหั้นแหละมันสิน้อ้ยนับมื้อน้อยลงแล้วบัดนี้
โอ
โดย
โดยโดย
<laughs> โดย นับมื้อน้อยถอยหลังลงหั้นแหละเราก็ได้เราก็ 29เนาะก็ถือว่าเพิ่นอายุน้อย
อืม โดยโดย
อืม
กว่าเราเนาะ
29 FC เพิ่นว่าอยู่29ลูกสองคนก็ยังงามเนาะ
โดยงามบ่
แม่นแม่นยัง
สาวพรนะพี่น้องเอ้ย
กล้องขี้ตั๋วซื่อไปจักเนาะตัวจริงแล้วมาเบิ่งจักว่าอืดอยู่ไปจัก
งาม
เออตัวจริงก็งามแหมพี่น้องเอ้ย
โดยขอบใจหลายๆ
เดี๋ยวเบิ่งทางหลังหั้นส่ำผู้สาววัย10กว่าปีได้
บ่มันน้อยเด้เนาะ
โดย
แม่น
ก็โตน้อยหั้นนะเราก็ได้
แม่นส่ำผู้สาวขึ้นใหม่เลยสะโพดอะ
โอ้
ลูกสองคนพี่น้องเอ้ยผู้หนึ่ง10ปีผู้หนึ่ง
โดย โดย9ปีสิ10ปีเดือนหน้านี้วะเดือนหน้านี่ก็10ปีแล้วลูก
อ๋อ
แสดงว่าสะพรอั่นแต่งงานแต่น้อยเลยเนาะ
โดยโดย
แม่นก็แต่งงานก็ค่อนข้างอายุน้อยเติบได้
ลูกจนฮอด 10 ปีแม่นบ่
คนเราสมัยแต่กี้เนาะเพราะ
อืมโดย
แม่น
ว่าอัน 17 18บ่
แม่นประมาณ 17 หรือ18นี่แหละ
ก็แต่งงานแล้ว
โดย
เพราะว่าบ้านเฮาส่วนมากคนแต่กี้เนาะ
แม่น
แบบว่าเพิ่นมาไหว้มาขอก่อนเราทันได้แต่งงานนะแต่งงานอายุประมาณ19หรือว่า20นี่แหละเราก็จำบ่ค่อยได้ปานใด
โอ้ โดย
อ๋อโดย
<laughs> โดย
คือว่าเพิ่นก็ขยันเนาะสะพรเนาะ อันนี้ก็พรอันนี้ก็พรพี่น้องก็จักสิเนาะใส่ไผ
บ่ขยันก็ โดย <laughs> ทางนั้นก็พรบ่
<laughs> โดย
ฮะเออเบิดสองนี่แหละพร
อ๋อ
โดยแม่นๆ
ก็ได้
เดี๋ยวเพิ่นก็เป็นคนขยันแบบสู้ชีวิตหั้นนะ
โดยบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินคือว่าแหละเนาะ
แม่นแหละ
แม่นแม่นเฮ็ดจั่งใดซะ
เราก็ลูกเต้าก็พึ่งพาเราหั้นนะคือกันกับพ่อเราก็เอาไปเอามาก็พ่อก็พึ่งเรานะคุมื้อนี้ก็ได้เพิ่นก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่ได้
แม่น
แม่นเพราะว่าเพิ่นก็อายุ
เนาะ
โดย
แก่แล้ว
แม่นอายุแก่แล้วก็เพิ่นจับรถไถบ่ได้นะแต่กี้ว่าเฮ็ดนากับเมียเพิ่นสองคนทั้ง
อืมโดย
กับลูกเขยเพิ่นทั้งนั้นแหละ
โดย
แม่นบัดนี้แหละ เพิ่นก็เฮ็ดบ่ได้ก็เราแหละสิได้ไปพาให้เพิ่นเฮ็ดอีกบัดนี้เพิ่นก็พึ่งก็พาอาศัยเราคือเก่านะส่ำเราเฮ็ดอีกแล้วบัดนี้
โอ้
ยังอีกจักมื้อเจ้าแล้วงาน
จั่งว่ามื้ออื่นก็ว่าสิแล้วแหล้วเพราะว่าอันกล้าที่มันเหลือเราสิเอารถไถเหยียบเลยว่ะเพราะว่ามัน
โอ
โดย
ยาก้นะบ่มีเวลาเกี่ยวมันออก
โดย แล้วบัดนี้ต้องไปช่วยทางครอบครัวของพ่ออีกบ่
แม่นแม่น ไปช่วยเพิ่นจนแล้วทุ่งพู้นแหละยังอีกทุ่งหนึ่ง
อืมโดย คันว่าไปหาก็คัน FC เพิ่นให้ไปหาไปถ่ายทำสะพรแหน่ก็ต้องไปนาทุ่งใหม่บ่บัดนี้
ถือว่าเพิ่นก็โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น <laughs> ไปหน้าทุ่งนั่นแหละ
อ๋อ
แบบสู้ชีวิต
โดย
คือนาตัวนี้แล้วไปช่วยทางนาตัว
โดย อืม
โดย
นั้นอีก
โดยแม่น
โดยบางทีก็ลางมื้อก็สิได้มานอนเฝ้าเป็ดเฝ้าไก่เราอยู่เพราะว่ามันบ่มีผู้เฝ้าหั้นนะ
อ๋อ
โอ้
โดย
ผู้น้องเขย
ไกลกันหลายบ่
ก็ไกล
นา โดยนาพ่อน่ะ
เราเข้าไปฮอดบ้านก่อนจั่งได้ออกไปนาตัวนั้นอีกทีหนึ่งซี้หั้นนะ
โอ
นอกบ้าน
แม่นน้อกบ้านแต่ถ้าเกิดว่าบางมื้อเมื่อยแรงหรือว่าค่ำฉุกเฉินแรงก็สินอนอยู่บ้านก่อนเนาะ
โดยโดย
โดย
ให้น้องเขยมาลางเทื่อก็ผู้เขาขี่รถขี่ลางได้หั้นนะ
แต่ต้องมีคนนอนอยู่นาประจำบ่
แม่นเพราะว่าเครื่องของเราแล้วก็อันเป็ดไก่เราต้องเกลือคุมื้อเนาะ
อืมโดย แม่นแม่น
โดย
เราก็ต้องมาเกลือมาหยังมันหั้นนะหมูหมาหั้นแหละ
อืม
ฝากเพิ่นก็ให้แต่เพิ่นเบิ่งให้ก็พอส่ำนั้นแหละเราก็ต้อง
แต่ก็ แม่นๆโดย
โดยแม่นแม่น
มาเบิ่งมาแยงหั้นนะแม่น
แต่ก็ดีขึ้นหลายบ่สะพอนั้นหลังจากได้รถมอเตอร์ไซค์นี่
โดยก็ดีขึ้นหลายหลายเติบหลายหลาย
โดย
สุดๆแหละเนาะ
เลยแหละ <laughs> สุดๆเลยแหละ
อ๋อ
เพราะว่าเราอยากไปยามใดก็ไปได้เนาะเราสิไปเช้าไปสายก็ไปได้ซี้หั้นนะ
โดย แม่นแม่น
เมื่อก่อนนี่ก็ต้อง
ก็ขับเก่งแล้วบ่เดี๋ยวนี้ขับคล่องละ
โดยก็ขับจับหลายมื้อหลายเทื่อแล้วได้ก็
โดย
ค่อนข้างสิแข็งเติบอยู่ไคกว่าแรกๆอยู่เนาะแรกๆเราก็อยากเก่งๆหั้นนะ
แม่นแม่น
โดย
แม่น <laughs>
อันมี FC เพิ่นถามมามื้อนั้นพี่น้องเอ้ยรถมอเตอร์ไซค์มือหนึ่งบ่หรือว่าแนวใดก็คือมือหนึ่งเนาะสะพรเนาะ
โดยโดย
เพราะว่าเราก็หาก็ออกมาแต่ร้านพ่อแม่
แม่น
โดย
พี่น้องเอ้ยที่ว่าสาเหตุมันติดยากมื้อนั้นคือเครื่องยังเย็นเนาะ
แม่นเพราะว่าเรายัง
แม่นแม่นโดย
จอดไว้โดนนานเนาะบัดแล้วก็เนาะเพราะว่าอยู่ร้าน
แม่นสตาร์ทยาก
เพราะว่า
เพิ่นก็
โดย
อยู่ร้านหั้นก็เขาเจ้าก็ติดให้เบิ่งแล้วหั้นนะ
โดย
ราคาก็ 26,000เพิ่นว่าคือถูกแท้อยู่ไทยบ่ได้เพิ่นว่านะ
โดย
โอ
มัน้ก็บ่แม่นของไทยแต่ว่าเป็นของอิหยังเกาะ
อืม
มันอยู่ที่จักรมันเนาะเพราะว่า
ญี่ปุ่นบ่เอาของ
ของญี่ปุ่น
แม่น
มาเล
เป็นจักร
ของมาเล
แม่น
รถอันนี้แม่น
ของมาเลบ่
ของมาเลบ่
เป็นรุ่นมาเล
โดย
โดย
อ๋อคิดว่าเป็นจักรของญี่ปุ่น
แต่มันก็ยี่ห้อเดียวกันนะแต่ว่าเป็นของมาเลเซีย
โดย
อื
เป็นรถ
โดย
ม
ฮาวโบเพิ่นเอิ้นบ้านเฮาเนาะ
โอ้
โดย
พี่น้องเอ้ยก็มันก็สำหรับเฮาเนี่ยโหถือว่าแพงได้ 20,000 เนาะ
แพงแหล้ว <laughs> โดยเพื่อสิหาได้เนาะ
26,000 พู้
แพงแพง
เพื่อสิหาได้พี่น้องเอ้ย
ไปหาเงินคือว่าแหละเป็นปีพู้นแหล้วเนาะ เราผู้มีภาระ
แม่น
โดยแม่นแหละ
หลายหั้นนะ
เพื่อจะหาได้
สิจกตัวนี้จับตัวนั้นก็เพื่อสิได้รถคันหนึ่งซี้หั้นนะ
อืมโดยแม่น
โดยโดย
ส่ำนี้ก็ถือว่ายิ่งใหญ่แล้วสำหรับ
คันมีค่าใช้จ่ายหลายก็แฮ่งบ่ได้เลย
แม่น แม่น แฮ่งบ่ได้เลย
แม่น
โดย
คือเว้าหั้นแหละ เราก็คือไปกรุงเทพก็ไปมาไปมาอยู่หั้นบ่พอสิได้หั้นนะ
อืม
อันนี้ก็ถือว่า <laughs> ใหญ่สุดๆเลยแหละ
โดย
สะดวกสบายทั้งโทรศัพท์ทั้งอิหยังเพิ่นก็ FC หรือว่าผู้ใหญ่เพิ่นซื้อให้ก็เนาะ ถือว่าเพิ่นเห็นอกเห็นใจเราก็ส่ำนี้ก็
โดย
ถือว่าราบรื่นหลากหลายเลยแหละ หลายเลยแหละ <laughs> คำหาเองก็คือสิบ่ได้ไวปานนี้หั้นนะ
ดีใจสุดๆเลยเนาะ
โดยดีใจแหละ
โดย
โดยบัดนี้เรื่องความรักเนาะสะพรไปฮอดไสแล้วเนาะตอนนี้
ความรักมาอีกแล้วเนาะ <laughs>
<laughs> อันนี้หนุ่มไทยเด้พี่น้องเอ้ยเนาะฝากมาถามอีกแล้วจั่งใดเนาะว่าสาวพรเรื่องความรักบัดนี้
โดย โดย
โดยแม่น
ก็ จักสิตอบจั่งใดเนาะก็
คือเก่าบ่หรือว่าจั่งใด <laughs>
สำหรับเรานี่มันก็ยังอยู่หม้องเก่าหั้นนะ ยังอยู่บ่อนเก่า เพราะว่า เวียกการคือเว้าหั้นแหละ คือยังคือเก่า เราเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ยังบ่แล้ว ก็ยังบ่มีเวลาตอบ FC คือเก่าหั้นล่ะ
โดย
เพราะว่า จักสิว่าจั่งใดเนาะ
แต่ก็มีอยู่บ่แบบห
ก็คุยไป
<laughs> โดย
นุ่มๆที่แบบว่าเขามาจีบแบบจริงจังน่ะมีบ่
ก็ ที่ว่าจริงจังก็บ่ว่าจริงจังเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็ไถ่ถามแต่ละมื้อก็ดำนาแล้วไปจั่งซั้นจั่งซี้หั้นนะเพิ่นบ่ได้ว่า
อ๋อโดย
สิมาสร้างมาเฮ็ดอิหยังก็
ก็คือทักทายธรรมดาบ่
เพิ่นก็ยังบ่ได้เว้า
แม่น เพิ่นก็ยังบ่ได้เว้าหยังล่ะก็ต่างคนก็ต่างถามเรื่องไร่เรื่องนาเนาะ
อืมโดย
เพราะว่า เราก็ยังอยู่ไร่อยู่นาเฮ็ดเวียกคือเก่าหั้นแหละ แต่ละมื้อก็ FC ก็ถามเป็นกำลังใจให้เด้อจั่งซั้นจั่งซี้หั้นนะ
โดย ก็ยังเพิ่นก็ยังบ่ได้เว้าว่า
แม่น
สิอันจริงจังแบบนั้นแบบนี้เนาะอ๋อ
แม่น แม่น ก็ถามเรื่องกินข้าวกินน้ำนะแต่ละมื้อก็ได้ เพิ่นก็
โดย
บ่ได้ว่าสิแบบมาจีบมาอิหยังเราจริงจังดอก แบบ
โดย
โดย
FC เพิ่นก็คือสิเห็น
ส่วนหลายนี่เป็นหนุ่มๆทางใดสะพร
ส่วนหลายก็อยากพู้นแหละฝั่งไทย
โดยส่วนหลายแม่นฝั่งไทยเนาะ
<laughs> โดย แม่น อยู่ฝั่งไทย
ก็คือ FC หลายๆคนเพิ่นก็บ่เข้าใจเนาะเวลาเราลงคลิปอิหยังไปหั้นนะเพิ่นบอกว่า
โดย
เป็นหยังคือแบบว่ามีแต่หนุ่มไทยสาวลาวอิหยังซี้นะมันเป็นคอนเทนต์บ่อันที่จริงมันบ่แม่นเนาะ
โดย
มันบ่แม่นก็มันก็เว้าตามความจริงหั้นแหละเนาะก็ว่า
โดยก็คือ
โดย
ส่วนหลายก็บ่าวไทยจั่งซั้นหั้นนะ
อืมโดย
หรือว่าคนลาวเราไปเฮ็ดงานอยู่ไทยหรือว่าต่างประเทศจั่งซี้นะก็ทักมาอยู่ ก็บ่ได้ว่ามีแต่ไทยอย่างเดียวดอก
ก็บ่เฉพาะแต่หนุ่มไทยหรือว่าต่าง
อืมโดย
โดย
ประเทศนะนอกประเทศไทยไป บ่ว่าสิเป็น
โดย
โดย
อันอิหยังบ่ต่างประเทศพู้นเนาะเราก็บ่รู้นอก
แม่น
แม่นแม่น
ประเทศไทยไปพู้นพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่นเพิ่นก็เว้าอยู่
ก็หลายแนวแต่ส่วนมากนี่บ่าวไทยเพิ่นสิมักลมสาวลาวเนาะ
แม่น เพิ่นก็ว่าเห็นใจน้องจั่งซั้นจั่งซี้แหละ
โดย
แบบว่าเรา
โดย
ลำบากนะ ว่าแล้วก็ได้สู้ซนหั้นนะน่ารักจั่ง
เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเราก็สื่อสารกันเข้าใจเนาะ
แม่นเวลาเรา
แม่นแม่น
โดยภาษาลาวไทยมันก็บ่ได้แตกต่างกันหลาย
อั่นพิมพ์ภาษาไปเพิ่นก็รู้เรื่อง
โดย
แม่น
โดย
ก็ถือว่าโอ้ว่าลมกันเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
โดย
คือเอื้อยเพิ่นว่าแหละบางเทื่อเพิ่นทักมาก็ยังบ่ได้เว้าว่ามักแล้วก็จริงจังทางเพิ่นบ่
แม่น
โดยแม่น
พาเว้าเฮาก็บ่
โดย
เว้าแหล้วเนาะเอื้อยเนาะ
โดย
แม่นแม่น
เพิ่นถามมาจั่งใดเราก็ตอบตาม
แม่นแม่น
สถานการณ์เพิ่นถามหั้นล่ะ
โดย
แล้วก็มีหนุ่มไทยอีกเพิ่นก็ถามเข้ามาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยากได้เพชรอยากได้ลายสาวพรพี่น้องเอ้ยก็คือ
โดย โอ้
สาวพรไสยวงศ์เนาะสาวพรเนาะ
แม่นแม่น
ทักไปโลดพี่น้องเอ้ย
โดยเพราะว่าเครื่องเก่าเรามันก็บ่ค่อยได้ใช้งานปานใดเนาะ
โดยเครื่องใหม่ก็ซื้อเพชรสาวพรแล้วก็ยะว่างก็ไสยวงศ์พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย โดยเป็นภาษาไทยเนาะ
โดย ก็คือรูปโปรไฟล์นี่ต่างกันเนาะ
โดยสิ
แม่น
โดย
เป็นรูปบ่าวพามีถ่ายให้เลยมื้อเพิ่นมา
โดย
<laughs> มอบโทรศัพท์ก็เอารูปนั้นเลยนะเราก็ได้แม่นเพราะว่าบ่ได้ค่อยมีเวลาเราบ่ได้เซลฟีเลยแหละ
โดย แม่ น โดย
โดยเพิ่นก็ว่ากล้องงามบ่าวพามีว่ากล้องงามหั้นยังบ่ได้ถ่ายตัวเองจักเทื่อได้ตัวเองก็ได้
อืมโดย
โดย ก็ทักไปลิ้นไปอันน้ำเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
<laughs> โดย โดย
แล้วแต่เนาะสิโอบไปสิลมมานับถือเป็นน้องเป็นหยังก็ได้เป็นลูกเป็นเต้าก็ทักหาสาวพรได้พี่น้องเอ้ย
โดยก็ แม่น ก็หลากหลายได้แบบผู้ใหญ่เพิ่นแบบทักมาหาเราแบบน่าเอ็นดูจั่งซั้นจั่งซี้หั้นนะ
แม่นแม่น โดย
ผู้ใหญ่เพิ่นน่ะบ่ว่าแต่ผู้ชายเดะผู้หญิงก็หลายเดะ
โดย
แม่นก็บ่ได้เน้นแต่
แบบลุง แบบเป็นป้า
โดย
ผู้ชายดอกพี่น้องเอ้ย
เป็นหยังเป็นเอื้อยจั่งซี้นะเพิ่นมาขอเราเป็นเพื่อนน่ะ
โดย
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 ของเรานี่มันบ่เน้นแบบบ่เน้นรับได้ทุกสถานการณ์นะว่าแล้วก็ได้
โดยเราก็ยินดีต้อนรับหมดเลยแม่นบ่
โดย
แม่นบ่ว่าเฒ่าว่าหนุ่มเนาะผู้หญิง
โดย
แม่น
ผู้ชายก็ทักมาได้พี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าเฉพาะแต่ผู้บ่าว
แม่น โดย <chuckles>
เป็นน้องเป็นลูกเป็นหยังก็ได้เบิดเพิ่นว่า
แม่น
ก็แต่
โดย
บ้านลาวบ้านไทยเฮาเนาะเป็น
โดย
บ้านพี่เมืองน้องกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
โดย
ฟังภาษากันเข้าใจ
แม่นแม่นเฮา
โดย
โดยลมกันได้
ก็ลมกับเพิ่นก็
โดย
โดนพอสมควรแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มาโอ้มาลม
โดย <chuckles>
FC เพิ่นก็อยากเบิ่งสาวพรเพิ่นว่า
โดย
แม่นแม่น
มักฮอยยิ้มแล้วก็มักคนขยันแบบสู้ชีวิตนะเลี้ยงลูกเพิ่นว่า
<chuckles> โดย
แล้วก็เพิ่นก็มักเบิ่งสาวพรเอ้ยเนาะ
โดย
โดย
อาจังได๋ซุมเฮาก็สิบ่รบกวนแหละสาวพรเอ้ยเนาะให้เพิ่นไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเดี๋ยวพ้อกันเป็นคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย <chuckles> สิลงโลกาล่ะ
โดยเราก็สิลาไปพร้อมๆกันเลยโดย
สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วเนาะสบายด
โดย สบายดีีสบายดี <chuckles>